สวัสดีครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าดิบเพลงความหวังหลังรอยยิ้มนะครับ มีด้วยกัน 4 8 ครับ 8ที่ 1 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่ 2 ครับ สี่เหลี่ยมด้านหลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่ 3 ครับ แตะด้านข้างครับ 1 2 3 4 ถอยครับ 5 6 7 8 8ที่ 4 ครับ Mambo Cha-cha turn ครับ 1 2 3 และ 4 5 และ 6 7 8 เริ่มใหม่นะครับ 8ที่ 1 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่ 2 ครับ สี่เหลี่ยมด้านหลังครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่ 3 ครับ แตะด้านข้างครับ 1 2 3 4 ถอย 5 6 7 8 8ที่ 4 ครับ Mambo Cha-cha turn ครับ 1 2 3 และ 4 5 และ 6 7 8 ทำให้ครบ 4 ทิศนะครับ แล้วก็จนจบเพลงนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย